เดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเราจะไปวัดโพธารามค่ะ ตรงข้ามตรงนี้เป็นโรงพยาบาลโพธารามนะคะ โรงพยาบาลโพธารามก็สวยมากนะคะ เดี๋ยวขับรถกลับกล้องนี้เป็นโรงพยาบาลโพธารามนะคะ สวยมากนะคะ นี่เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยนะคะ ข้ามไปนะคะ ตอนนี้รถไฟฟ้าเพิ่งไป ไม่ใช่รถไฟฟ้ารถไฟเพิ่งจะไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะลองเดินข้ามไปดูนะ ขณะนี้ผู้หญิงชุดเดินข้ามทางรถไฟอยู่นะคะ นี่ ข้ามทางรถไฟอยู่นะ ข้ามทางรถไฟเราจะไปวัดโพธารามตรงนี้กัน นี่เดินข้ามทางรถไฟนะคะ ตรงนี้เป็นสถานีใหม่นะคะ ที่เขากำลังจะทำอยู่นะ เนี่ยค่ะ ยังทำไม่แล้วเสร็จเลย นะคะ วัดโพธารามนะคะ วัดโพธาราม เดี๋ยวเดินไปกันเลยนะคะ อยู่ติดทางรถไฟ เขาบอกว่าวัดสวยมากเมื่อกี้นะคะ ร้านขายเกี๊ยวบอกวัดสวยมาก น้องไปเลย ตรงนี้น่าจะเป็น โรงเรียนอนุบาลโพธารามหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน วัดนะคะ อยู่ติดโรงเรียนนะคะ วัดโพธาราม ต้นไม้สวยเลยนะคะ ต้นไม้เยอะอยู่นะคะ โรงเรียน ทานทัพพรวิทยานุสรณ์โอ้โรงเรียนไม้เก่าเลยนะ เป็นโรงเรียนเก่าเลย ของโรงเรียนแถวบ้านผู้หญิงสุดแดดคือหนองโพใช่ไหมตรงหนองโพก็เป็นโรงเรียนทรงนี้เหมือนกันสมัยสังเกตแต่ว่าที่เนี่ยที่โพธารามอะโรงเรียนจะเป็นทรงนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนั้นอะทาสีใหม่แล้วนะคะ นะคะ ทรงเดียวกันเลย อาคารเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ข้างในวัดโพธารามนะคะ ปกติเราจะมาเห็นจากข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นตลาดนะคะ แต่ตอนนี้ไปจะเป็นตลาดนะคะ เอวังนิเวศ ตรงนี้เป็นวิหารพระบรม โลกนาถนะคะ โอ้องค์ข้างในสวยมากเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ อย่าขออนุญาตเข้าไปดูข้างในนะคะ เขาปิดนะคะ มีหลวงพ่อขาวปิดอยู่นะ เข้าไม่ได้นะคะ ถ่ายในกระจกนะคะ ขอโทษนะคะ สวยมากเลยค่ะ องค์หลวงพ่อเข้ามาได้แล้ว สวยมากๆเลยค่ะ องค์หลวงพ่อขาวที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ รูปร.9กับ องค์พระพันปีสวยมากเลยค่ะ แล้วเราจะเดินเข้าไปในพระอุโบสถด้านในนะคะเนี่ยค่ะ นี่ เรากำลังเดินเข้าไปในพระอุโบสถด้านในนะคะ อ๋อ เข้าได้ไหมคะ หนูขออนุญาตถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนะคะ ประตูนะคะ ประตูสวยมากเลยนะคะ สมแล้วที่พี่เขาบอกว่าเข้ามาเลยสวยมากๆ ว้าว สวยจริงๆด้วย ดูสิคะ พระล้อมรอบเลยค่ะ สวยงามมากๆ อันนี้เป็น น่าจะเป็นเจดีย์สี่มุมนะคะแล้วเนี่ยค่ะ มีองค์พระ ล้อมรอบอยู่เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ หนูว่าแล้วหนูเหมือนเคยเห็น ในคลิปที่เขาบอกว่าวัดโพธารามอ๋อ นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยอลังการมากๆนะคะ สุดพื้นที่นะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะล้อมรอบอุโบสถเลยนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะวิจิตรงดงามมากเลยนะคะ บริเวณบ้านข้างพระอุโบสถนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป โม่มีฆ้องใหญ่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ลูบฆ้องนิด เพื่อให้ดังนะคะ ขอดังๆนิดนึงนะคะ ขอดังๆนิดนึง สวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้โชคดีจังเลยนะคะ วันนี้ที่ได้มานะคะ โชคดีมากๆนี่ค่ะ อันนี้เป็นอีกฝั่งนะคะเมื่อกี้ไปดูอีกฝั่งนึง เนี่ยค่ะยาวสุดนู่นเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ล้อมรอบเลยนะคะล้อมรอบเลยนะคะ สวยมากๆ เดี๋ยวจะเดิน ขึ้นประตูทางเข้ากันนะคะ โอ้โหไม่มีคนเลยนะคะขออนุญาตนะคะ ด้านในเป็นหินอ่อนหมดเลยนะคะเนี่ย โอ้พ่อสวยมากนะคะ ขออนุญาตเข้าไปกราบพระหน่อยนะคะ เดินรอบๆกันดูนะคะ ที่เข้าไปในพระอุโบสถมาใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะ ลองดู เดินดูรอบๆนะคะ ตรงนี้ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ เดินมาแล้วก็จะเป็น พระพุทธรูปนะคะรายล้อมพระอุโบสถนะคะ เนี่ยค่ะรอบๆแล้วก็จะมี เจดีย์มีอ่างนะคะนี่ด้านหลังนะคะด้านหลังพระอุโบสถแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ จิตงดงามเลยนะคะ จะเป็น บริเวณด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็มี อันนี้ที่ใส่ใบสีมานะคะ กำลังเดินวนกลับแล้วนะคะ วันนี้ลมเย็นมากเลยนะคะตอนแรกเข้ามาก็ แดดแรงแต่อยู่ฝั่งทางนี้นะคะแดดไม่แรงแล้วนะคะเดี๋ยวจะ เดิน ผู้หญิงสู้แดดชมพูมาจะเดินทางกลับแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่รับชมนะคะผู้หญิงสู้แดดชมพูวันนี้มาชมวัดโพธารามค่ะ